เอาละครับกับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนายเบนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Last Year กันนะครับผมเป็นเกมฟรีใน Steam นะครับหาโหลดได้นะครับ เกมออกมานานแล้วเนี่ย แนวคล้ายๆ Dead by Daylight นะครับ แต่เกมนี้จะพิเศษตรงที่ต้องหาชิ้นส่วนอาวุธมาประกอบของคราฟของนั่นเองนะครับ สามารถสู้กับผีได้นะครับผม มาสู้กับผีได้นะ เดี๋ยวสายอาชีพจะเป็นยังไง ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลย Let's go ผมจะเล่นเป็นฮิวแล้วกัน เพราะไม่มีคนเล่น Let's go ไป แย่งด่านเดิมเลยนี่หว่า
อืม สัตว์แล้วกูไม่รอดไงเหี้ยไม่ชิบหาย
มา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 แกก่อนเดี๋ยวเจอไอ้ตัวโซ่ดึงไอ้เหี้ย
เอ้ยไอ้เหี้ย
มีตาไหมนะ หมุนเลยแล้วกันนะครับ รออะไร
หมุนไปเลยหมุนไปเลย
ผมหมุนไง แล้วผมหมุนไง แล้วผมหมุนไง มาแล้วบอกนะ มาแล้วบอก
ไอ้เหี้ยตอนแรกมันวงเหลืองไม่ใช่เหรอวะพอกูเข้ามาปุ๊บแดงเลย
หมุนต่อไม่รอครับ หมุนต่อไม่รอ โอ้โห เสียงมาไกลละ เสียงมาไกลละ แมงมุมกัด แมงมุมกัด เออ สวย เปิดได้แล้ว เปิดได้แล้ว โก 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 เออ วิ่ง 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 วิ่งไปไหนวะน่ะ จีนู่น ไปช่วย ไคจิบอย มีใครจะตายมั้งอ๋อ นั่นเติมน้ำมัน อุ้ย โอ้โห เกือบเหยียบ คาบเลยดี ปืนไฟ โอ้ย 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 โดนอีกแล้ว กูโดนอีกแล้ว
อ๋อมาแล้วเหรอ
อ๋อ กูกูกู วิ่งกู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 วิ่ง กูวิ่ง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  วิ่งครับ
เฮ้ยมันไป
มามันมามันมามันเอากูมันเอากู
เฮ้ยมันหายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้ว
สวยสวยสวย ผมจะเป็นพพยาบาลที่ดีครับ ใครจะตาย พอแล้วมึงอะ โอ้โห กูอีกแล้วล้มจิอุ้ยเลือดเหลือหนึ่ง
เฮ้ยอยู่ข้างบนเลยเหรอ
เอาล่วง
ไอ้เหี้ยกูวิ่ง แค่นั้นพอ
ก็คือแบบ มาทุบได้ไงอ่ะ กูอยู่ข้างบนแต่มัน
มันเหวี่ยงเสร็จมันทุบต่อไม่รอเลยนะไอ้เหี้ย
เออ
ควยปัญญาอ่อนจัดฆาตกรแม่งโคตรเหี้ย
มันอีมันอีโม มันอีโมได้ไง เฮ้ย
<laughs>
มันมีห้าคนไม่ใช่หรอวะ ไม่สะอ๋อมันเล่นอันนี้กันสอง สวย สวย แต้มหายหมดเลยแม่งเอ้ย ไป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 
ต้องลงข้างล่างต้องลงข้างล่าง
อ๋อเนี่ย
เออไอ้ห้องเดิมอ่ะ
เดี๋ยวไป
ใช่เปล่าวะ นี่มันทางตัน ไปทางไหนก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะจะตายแล้วนั่นอ่ะ เอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ ตายตาย
เหี้ย
ใครตกมานะ
ต้องลงมาข้างล่างมั้ง
เนี่ยไอ้นี่เดินลงมานะ เสียงโคตรเจ็บปวด ปืน ปืนช็อตใช้เท่าไหร่สามสอง ต้องเก็บอีก จะได้ ต้องเก็บอีก
กูเสียกูโดนเล่นชิบหายเลยนะอยู่คนเดียวเนี่ย
รออะไร ห้องอะไรนะเปิดไม่ได้ มีคนต้องการความช่วยเหลืออย่างนั้นเหรอ
เหี้ยเอ้ยวิ่งมายังจะโดนอีก มันดักเกิดกู เว้ยไม่โดนเลยอีควาย
ไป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 
ทางไหนวะ
อีกด้านหนึ่ง นู่นนู่นเดินไปสุดอ่ะ เฮ้ย มีฝุ่นปะเนี่ย ขออีก ห้า ห้า point
ไว้วงแดงระวังเนาะ
go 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 ตัดเฮียนี่แก เก็บครับเก็บ เออได้สี่
เอ้า
เก็บดิ เอ้าเก็บไม่ได้วะ เอ้า What the fuck คราฟมาเลย มีปืนช็อตแหละ มา ปืนช็อตแหละ
เฮียมาจากไหนเยอะวะ
โคตรเยอะ
Guess I can add technician.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนโดนเพื่อนโดนกูดึงต่อกูดึงต่อ
อ่ะมึงก็ดึงอยู่อย่างนั้นแหละไอ้เฮียดึงไม่ขึ้นไอ้สัตว์ คิดว่ามึงเป็น smoker ใน Left four Dead เหรอวะไอ้เฮีย
<laughs> ดึงคนไก่
Good idea to be running this indoors.
จะตาย
Freak doesn't kill us, the fumes will.
ฮิวครับผมฮิว
I think I see a trap.
เออ
แล้วมันเตรียมดึงมันเตรียมดึงมันเตรียมดึง
เตรียมดึงเตรียมดึงเตรียมดึงโดดไปเด้โดดไปเด้
ปึ๊บ ไม่โดนกูไอ้เฮียโดนใครวะ
Take my hand.
ก่อนอยู่ก่อนตีไปตีไปฮิวอยู่ ตบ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 
เฮ้ยมึงลงข้างล่างกันเลยเหรอไอ้เฮียมึงเกิน
เฮีย เอาสุด
ไอ้เฮีย
เอาสุดจัด
แล้วมึงจะขึ้นยังไงน่ะ
พาไปเลยมั้ง เนี่ยระเบิด ไปยี่สิบสองพอยต์ เอ้ยไม่มีคนว่ะ เนี่ยมันย่อแล้วไม่ติดทำไม เนี่ย อย่าโยนกูลงอย่าโยนกูอย่าโยนกูลงเออสวย
ไอ้เฮีย
ช็อตกูช็อต ไม่เป็นไรเหรอ
โดนไหมนะไอ้เฮีย
อ๋อไม่โดน ดูมันดิ
อ่ะกูติดให้ละอ่ะ ไอ
คือ้ไป ไปครับไปครับ
ไอ้รอดหมด
เอ้ยเรียบร้อยเหลือ
ไอ้ใครเนี่ย
เรียบร้อยเหลือ
อ้าวมะนาวกู
โชคดีครับมะนาว
เหี้ยจบใจ
<laughs> จบจัด แตกหนึ่ง นี่
ไอ้เหี้ยไปทำเหี้ยอะไรข้างล่างมัน